สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการปรับปรุงพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถานที่ที่พวกเราเลือกนั่นก็คือลานอาคารกิจการนักศึกษา ซึ่งในปัจจุบันเป็นลานอเนกประสงค์ แต่ยังมีการวางสัดส่วนที่ไม่ชัดเจนทำให้มีนักศึกษาเข้ามาใช้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น และพวกเราได้วิเคราะห์ลานอาคารกิจการนักศึกษาดังนี้ 1. ในด้านความสะดวกสบายและการใช้งาน มีโต๊ะนั่งแค่ในบางจุด ขาดการออกแบบและจัดวางเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน 2. ด้านการออกแบบภูมิทัศน์และธรรมชาติ ต้นไม้ไม่เพียงพอต่อการให้ร่มเงา ขาดสนามหญ้า หรือสวนเพื่อความร่มรื่น 3. ด้านการใช้งานเชิงอรรถประโยชน์ ลานตรงกลางขาดการใช้งานที่ชัดเจน ดูเหมือนจะเป็นงานกิจกรรม แต่ขาดอุปกรณ์รองรับ 4. ด้านความปลอดภัย พื้นเดินเป็นหิน อาจทำให้เดินได้ไม่สะดวก และเกิดอันตรายได้ แนวทางการปรับปรุงลานอาคารกิจการนักศึกษา ต้องการปรับปรุงลานให้มีความสวยงาม และมีเอกลักษณ์มากขึ้น เพื่อดึงดูดให้นักศึกษาเข้ามาใช้งาน ดังนี้
1. พวกเราจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้น เพื่อให้นักศึกษาสามารถเข้ามานั่งใช้งานทำกิจกรรม หรืออ่านหนังสือร่วมกันได้ 2. ปรับปรุงพื้นที่ลานวงกลม ปลูกต้นไม้ไว้ตรงกลาง รอบขอบต้นไม้สร้างเป็นบ่อสำหรับเลี้ยงปลาและทำเป็นที่นั่ง ใช้ในการนั่งเรียนหนังสือ หรือนั่งพักผ่อนชมปลาได้ 3. เพิ่มเก้าอี้และที่นั่งให้เพียงพอสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้งาน 4. ปลูกต้นไม้จามจุรีไว้เป็นต้นใหญ่ตรงกลางลาน และปลูกต้นไม้ประดับ ไม้พุ่มไว้รอบข้าง เพื่อสร้างความร่มรื่นและบรรยากาศ และนี่คือภาพจำลองหลังพวกเราปรับปรุงเสร็จนะคะ